จากด้านล่างเราก็หักมุม เลี้ยวขึ้นมา เดินด้านบน เนาะ แล้วเราก็จะไต่เขาขึ้นไป ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนที่ทำให้ เฮ้ย ต้องทำซอกแซกด้วยแหละ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องใช้เวลามาก เพราะว่าการไต่เขามันก็เดินช้าลงเลยเนาะ แล้วก็มี คนต่างชาติที่เดินมาขอตังค์ ตื้อไม่หยุด อยากถ่ายรูปนะ แต่ว่า กฎหมายบ้านเราอะเนาะ PDPA อะเนาะ เนี่ย ยังเดินตามฉันมาอยู่หรือเปล่านะ ยังเดินตามมาอยู่เลย ก็เราไม่สนใจอะ เรามีจุดมุ่งหมายของเราแหละ